เฮ้ย ดูนี่
เฮ้ยนี่โรคจิตอะไรเนี่ยยังจะถามอีกแกเอาอะไรมาให้ฉันดูเนี่ย
เรื่อง บ้า ฉันทำแอปเซ็กตัวใหม่อยู่ มันคล้ายๆ Instagram แต่เปลี่ยนจากแต่งรูปเป็นทำให้ดูกระปูใหญ่ แบบบึ้มขึ้น 3-6 นิ้วเลย อัศจรรย์มาก ชื่อแอปว่า Big ปู เด็ดใช่ไหม
คือว่าช่วงเดินจากนั่นมาเนี่ยเป็นความทรงจำในชีวิตที่อยากลบทิ้งว่ะ
เช้านี้ไปกินรังแตนที่ไหนมาเนี่ยฮะอ๋อเพราะอีธานได้เลื่อนตำแหน่งไม่ใช่นาย
ฮะ อีธานได้เลื่อนตำแหน่งเหรอ
เป็นหุ้นส่วนอาวุโสที่อายุน้อยที่สุด ห้องหัวมุมได้ทุกอย่าง เคยเป็นผู้ช่วยนายนี่ แล้วไงอ่ะ นี่เมื่อเที่ยงวันนี้จะไปฉลองความแรงของพี่แกกันเผื่อนายได้มีโอกาสไปเลียแข้งเลียขา
เลียแข้งเลียขางั้นเหรอ
ไม่ว่ากันทุกคนเป็นกลยุทธ์ของตัวเอง โอเค แต่ฉันมื้อเที่ยงนี้หน้าแข้งเขามันแผลบแน่
ไม่ว่างอ่ะพอดีนัดกินมื้อเที่ยงกับเมียคงต้อง
ได้เลย เสียดายแทน เพราะงานนี้คงวีดบึ้มซีกันแบบวีดบึ้ม <laughs> เนอะอ้อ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 
ช่วยไปให้พ้นหน้าทีไป
อ้ออ้อ แฮชแท็กรุ่ง